จุดเริ่มต้นของโครงการนี้นะครับก็คือว่าเราต้องการสร้างความแตกต่างในอุตสาหกรรม เราจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่ได้ และเราต้องนำนวัตกรรมมาพัฒนาและต่อยอดธุรกิจของเราไปเรื่อยๆครับ แต่ละทีมที่เข้ามาแข่งขันนะครับมีความกระตือรือร้นมี energy สูงมาก ดีใจที่พวกเขาได้ก้าวออกจาก comfort zone ของเขา
ประทับใจฮะต้องบอกว่าเห็นพัฒนาการจากวันแรกมาถึงวันสุดท้ายเนี่ยหลายคนเปลี่ยนไปมากๆจากคนที่ขี้อายมาเป็นคนที่กล้า present สามารถนำเสนอไอเดียแนวทางที่น่าสนใจครับ
แต่โครงการนี้ครับทำให้เราเรียนรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีศักยภาพสามารถเรียนรู้ได้จริงนะครับแล้วก็สามารถต่อยอดต่อไปได้ด้วยครับ
รู้สึกภูมิใจนะครับว่าทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วม แล้วก็มีความมุ่งมั่นมี passion ที่จะมาเป็นเจ้าของในโครงการนี้ครับ
ความรู้สึกวันนี้นะคะ พวกเราตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็ดีใจมากเลย ทีมของเรานะคะ คว้าไป 2 รางวัล ก็คือรางวัลที่ 1 แล้วก็รางวัล Popular Vote ค่ะ ขอขอบคุณทางผู้บริหาร แล้วก็ทีมผู้จัดนะคะ ที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ